มือนตู้กับข้าวแล้วหนูเอ้ยนี่พี่เบิร์ดก็มานะ โอ้หนักมากนึกว่าเงินล้านนะคะทุกคนจะมีรถมาแนะนำกันนะครับสำหรับสายบรรทุก สายลุย สายขับขายของอย่างประหยัดงบน้อยๆราคาสุดพิเศษเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max Space Cab นะคะ หนึ่งจุดเก้า S ปี สองพันสิบหก นั่นเองจ้า เจ้าตัว Isuzu D-Max ของเขานะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสีเทาด้านนะจ๊ะ กับโลโก้ของเขาเป็นโครเมียมนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ ตาไฟของเขานะคะ ตาไฟโคมไฟของเขาก็ยังสวยใส ไม่ขุ่นไม่หมองนะจ๊ะ พร้อมกับใช้งานเลยทีเดียวนะคะ เจ้าตัว Isuzu D-Max ของเขานะคะพิเศษเลยมาดูด้านข้างกันเลยทีเดียวค่ะ ด้านข้างของเขานะคะ จุดเด่นของเขาก็คือ ล้อแม็กนั่นเองค่ะ แม็กใหม่ยางใหม่จากทาง อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ นะคะ จัดทำมาให้นะคะ นี่มีทั้งฝาครอบเบรกสีแดงด้วย สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับสายซิ่งหรือสายบรรทุกนั่นเองค่ะ ด้านข้างของเขานะคะก็จะมี ตาไฟนะคะ เป็นไฟเลี้ยวข้างแก้มของเขานะคะ นี่ Space Cab ด้วยนะจ๊ะ ที่เปิดประตูของเขานะคะ ก็จะดีไซน์มาเป็นสีดำนะ นี่สวยมากเลยจ้า และยังมีแม็กไลเนอร์ใหม่ๆอีกด้วย พร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะชอบเปล่า แล้วมาดูกันเลยค่ะ คอนโซลข้างหน้าของเขานั้น กว้างนะ พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ มีที่ใส่เหรียญอยู่ตรงด้านหน้าอีกด้วย ว้าว พวงมาลัยของเขาก็จะเป็นแบบ power นะคะ มีแต่เสียงดังมาก ปิด คนขามาดูไมค์กันเลยค่ะในปี สองพันสิบหก นั้นไมค์เท่าไหร่หนึ่งแสนสองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนั่นเองถือว่าเป็นไมล์น้อยมากเลยนะคะ ก็ยังมีวิทยุนะคะ คงความดั้งเดิมนะจ๊ะแบบความวินเทจของเขานะคะ นี่ ก็เปิดวิทยุได้เลยนะคะ กด เพิ่มเสียงได้ โอ้เสียงดังชัดเจน โอ้พี่เบิร์ดมาเลยนะคะ ทุกคนค่ะ พี่เบิร์ดก็มานะ ส่วนแอร์ของเขานะคะ ทุกคนค่ะ ปรับได้เหมือนกันเป็นแบบ manual นะคะ ใช้แบบความหมุนนะทุกคนจ๋า แรงมาก ส่วนเกียร์ของเขานั้นเป็นแบบ manual นะคะ เออ มีที่ใส่แก้วน้ำเช่นกันค่ะ ส่วนข้างล่างช่องไฟของเขาตรงนี้ ตรงนี้ใส่ของซ่อนเล็กๆน้อยๆได้นะทุกคน ซ่อนเงินได้นะตรงนี้เอาจริง ซ่อนเงินซ่อนเหรียญได้ ที่เก็บสัมภาระของเขานั้น โอ้หนักมากนึกว่าเงินล้านนะคะ ทุกคน แทนแทนเป็น book service นั่นเองค่ะ เป็นของ Isuzu นั่นเองนะคะ ปิว ทุกคนแอร์มันเย็นมากค่ะทุกคนค่ะดีของเขาตรงนึงนะชอบตรงนี้เขามีที่ซ่อน ไม่ใช่ที่ซ่อนดิที่เก็บ จะเก็บเงินก็ได้หรือว่าใส่แก้วน้ำตรงนั้นก็ได้นะคะ สะดวกต่อการหยิบจับมากเลยนะคะ แบบนี้ดีมากเลยนะทุกคนปกติทุกคนเราเนี่ยแบบมันต้องอย่างนี้ใช่ปะ ทุกคนมันต้องอย่างนี้แล้วขึ้นใช่ไหมไม่ต้องไม่ต้องแล้ว เขามีระบบนี้แล้วจ้าหนูเหมือนตู้กับข้าวแล้วหนูเอ้ยนี่ เป็นไงเปิดออกสี่ด้านไปเลยจ้ะ ทุกคนกว้างมาก กว้างกระโดดเล่นได้อะตรงๆ นี่อุ้ยเบาะเป็นโฟมนุ่มมาก ทุกคนนุ่มมากค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับเจ้าตัว Isuzu D-Max คันนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ สี่แส นหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเองค่ะ ราคาผ่อนนะคะที่ แปดพัน บาทนั่นเองจ้า ถูกมากๆเลยนะคะสำหรับรถสายลุยสายซิ่งนะจ๊ะ อยากจะบอกนะคะ หากใครสนใจนะคะ รถคันนี้นะคะ เพียงทัก inbox มาหาเราเลย บอกว่ามาจากคลิปนี้นั่นเอง รับไปเลยค่ะ ส่วนลดสุดสุดสุดพิเศษเลยค่ะ ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ว้าว เป็นไงบ้างชอบกันไหม ดอกเบี้ยถูกด้วยนะ และยังมีประกันฉุกเฉินนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นานถึง หนึ่ง ปีด้วยซ้ำโห และก็ยังมีนะคะ Car spa อีกด้วยใช่ไหมเนาะ กล้องติดหน้ารถให้อีกด้วยนะคะ เขาไม่มีให้แต่เรามีให้ด้วยนะ แล้วที่สำคัญแม็กใหม่ยางใหม่อีกด้วยนะ เป็นยังไงบ้างชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกด subscribe ให้กับ โบนัสด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย